น่าจะสักประมาณทุ่มหนึ่ง
โอเคโอเค
อันนี้ห้องของแม่แล้วก็ป้านะ นี่โคตรสวยเลย ผมโคตรติ้มอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ประบนมันมาเปิดที่นั่นก่อนใช่ไหมเปิดเปิดห้องน้ำก่อน
มีหมีอ้วนๆด้วย ว้าว วู้ ในนี้มีอะไรป้าบุญ ห้องน้ำเหรอ
อืมเอา ถ่ายดิเอาถ่ายแล้วส่งให้ป้า
ไปห้องนู้นก่อน ไปห้องนู้นก่อน
ห้องนี้อะห้องนี้ลูกเนี่ยเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆ
ไปห้องนู้นก่อน ห้องนี้กับห้องนู้นมันต่างกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดินเบาๆหน่อยเดินพื้นปูนถ้าเคยนี่เดินพื้นไม้ลูก
โอ้ นี่คือห้องของผมนะครับ ว้าว โอ้ my god โคตรสวยเลย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ หนีก่อนกลัว <laughs> โอเคแค่นี้แหละ แล้วก็มีพวกโต๊ะอาหาร เออ ตรงนี้ด้วย เป็นโต๊ะกินข้าว โต๊ะลอย นี่ แค่นี้แหละ